สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำ หลวงพ่อแก่นจันทร์นะฮะ เป็นพระผงครับ วัดป้อมแก้ว จังหวัดสมุทรสงคราม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาให้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นพระผงนะครับ เป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์ ลวดลายคมชัดนะครับ สวยงามเลยแหละ พิมพ์คมชัดมาก กดพิมพ์ได้สวยงามครับ แล้วก็เนี่ย เป็นองค์หลวงพ่อยืน แล้วก็มีฐานนะครับ เนี่ยฐานลอยแบบสวยงามเลยนะฮะ ขอบ รอบก็สวยงามนะฮะ หนาพอสมควร และ อันนี้เป็นด้านหลังฮะ ยัน ฮะ ก็จะมียันอยู่และเขียน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงพ่อแก่นจันทร์ วัดป้อมแก้วนะ สส ก็คือสมุทรสงครามครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู ขอบข้างกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ ปาณีตองค์หนึ่งนะครับ สวยงาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวัน ทุกๆวันครับ และขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยของเราด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ เอ่อ ถ้า เอ่อ ไม่มีติดธุระอะไรเนี่ย เรามีการรีวิวพระทุกวันนะครับ วันละหนึ่งองค์ครับ แล้วก็ ขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปนะครับ ด้วยดีจริงๆนะครับ ก็คือหาข้อมูลอาจจะมากบ้างน้อยบ้างไม่ว่ากันนะครับ ใครมีข้อมูลที่เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ